สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท BG Container Glass จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ พื้นที่สุดท้ายของบ้านหนึ่งหลังที่มีการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ที่น่าสนใจก็คือ พื้นที่สวนหรือว่าพื้นที่นอกบ้าน พื้นที่นี้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยมีกิจกรรมใดเกิดขึ้น จึงอาจไม่มีบรรจุภัณฑ์ใช้แล้ว หรือว่าขยะอื่นๆเกิดขึ้นมากมายนัก แต่ในความเป็นจริงนะคะ บางบ้านหรือบางครัวเรือนเนี่ยอาจไม่มีพื้นที่ในส่วนนี้ แต่บางครัวเรือนกลับมีพื้นที่ส่วนนี้มากจนจัดการไม่ไหว พื้นที่สวนหรือว่าภายนอกบ้านนะคะ มีกิจกรรมที่พบเห็นได้มากที่สุดก็คือ การทำสวนหรือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ บางบ้านอาจเป็นที่ตั้งของโรงรถที่มีเศษซากของวัสดุประเภทอื่นที่ไม่ใช่บรรจุภัณฑ์ ดังนั้นการเตรียมการเพื่อจัดการของเสียจากพื้นที่สวน จึงมักพบเป็นการจัดการขยะอินทรีย์ เศษใบไม้ เศษซากดอกไม้จากการทำสวน หรืออาจมีบรรจุภัณฑ์ที่ใส่สารบำรุงดิน จึงควรพิจารณาประเภทของวัสดุว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทใด และวางแผนในการจัดการให้ถูกต้อง เศษซากจากการทำสวนมักเป็นเศษใบไม้ กิ่งไม้ บางครัวเรือนนะคะ จึงทำพื้นที่รองรับแบบธรรมชาติ โดยการทำคอกกั้นใต้ต้นไม้ รองรับใบไม้ที่ร่วงลงพื้น แล้วก็กวาดรวมกันไปกองใต้ต้นไม้ จากนั้นจึงรดน้ำพร้อมใส่ตัวเร่งการย่อย อาจเป็นเศษอาหารจากในห้องครัวหรือสารพิษที่สามารถหาซื้อหรือขอได้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เศษซากใบไม้เหล่านั้นจะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยบำรุงดินได้ บางครัวเรือนนะคะ ใช้วิธีการทำถังหมักรักโลกที่เป็นถังขนาดไม่ใหญ่ ฝังลงในดินรองรับการย่อยเศษอาหารจากในครัว และอาหารจุลินทรีย์จากดินช่วยในการย่อย สิ่งที่ได้ก็คือปุ๋ยที่จะใช้ในพื้นที่สวนต่อไป นอกจากการเตรียมการเพื่อจัดการขยะจากพื้นที่สวนนะคะ พื้นที่นี้นะคะ อาจเป็นพื้นที่สำคัญที่ใช้ในการรวบรวมขยะจากพื้นที่ทั้งบ้าน เพราะมีขนาดพื้นที่กว้างและไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่น อาจตั้งภาชนะรองรับทุกประเภทเรียงกัน ยกเว้นในบ้านเรามีจัดการเศษอาหารจนหมดก็สามารถยกเลิกการตั้งภาชนะรองรับขยะอินทรีย์ได้ ดังนั้นนะคะ ในพื้นที่บ้านแต่ละห้องของเราหากมีการวางแผนการจัดการที่ดี ขยะที่เกิดขึ้นอาจได้รับการดูแลและสามารถลดปริมาณรวมถึงปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยค่ะ วันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ